เมื่อยามเกิดเกิดคนเดียวเที่ยวจนทั่ว แล้วใหญ่กลัวเมื่อวันลับกลับเงียบเหงา อยากมีเพื่อนเดินไปด้วยช่วยบรรเทา สุดท้ายเราก็ต้องจากพรากคนเดียว มองอะไรมองให้เห็นเป็นครูสอน มองไม้ขอนหรือมองคนมองค้นหา มองเห็นความเสมอกันมีปัญญา มองเห็นว่าล้วนมีพิษอนิจจัง กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตามชาแนลอานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง การเพิ่มบุญบารมีให้กับตนเอง สามารถที่จะทำได้ทุกที่ในทุกเวลา โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องทำเฉพาะที่วัด ท่านผู้ฟังครับ พูดถึงเรื่องของการทำบุญนั้น ว่ากันในส่วนที่เราท่านทั้งหลายนี้เข้าใจกันง่ายๆ ก็คือการที่เรานั้นเป็นผู้ให้ ไม่ว่าจะเป็นการให้อะไรก็ได้ ทั้งการให้ความรัก ให้ความรู้ ให้ความรู้ ให้ความสนใจ ให้ความสำคัญ ให้โอกาส ให้อภัยทาน ให้ธรรมะเป็นวิทยาทาน ให้การสังคมสงเคราะห์ ให้น้ำจิตน้ำใจแก่ผู้อื่น หรือแม้กระทั่งการที่เรานั้นได้ให้เวลาแก่ตนเองและครอบครัวด้วยครับ และยิ่งเมื่อพูดถึงในยุคสมัยนี้ การที่เราท่านทั้งหลายจะได้หาโอกาสทำบุญกันบ่อยๆนั้น หลายต่อหลายท่านนั้นก็มักจะพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าหาเวลาได้ยากยิ่งในการที่จะมีโอกาสทำบุญนี้ ก็เพราะมีธุรกิจการงานที่รัดตัวอย่างมากมายเสียเหลือเกิน ก็มักจึงจะไม่ค่อยมีเวลาทำบุญมากเท่าไหร่นัก แถมก็ยังมีหลายๆท่านที่ได้เข้าใจผิดไปอีกว่า การที่จะทำบุญได้นั้น ก็คือการที่จะต้องไปวัด ไปถวายสังฆทานเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่ว่าไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้ไปทำบุญกัน เพราะฉะนั้นแล้วในวันนี้ผมก็จึงขออนุญาตนำเสนอวิธีการทำบุญแบบง่ายๆ โดยที่เรานั้นไม่จำเป็นที่จะต้องไปวัดเพียงอย่างเดียว และก็ยังเป็นการประหยัดเวลาอีกด้วยครับ ก็ลองมารับฟังกันดูว่าเราสามารถที่จะทำอะไรกันได้บ้าง กับ สิบหก วิธีการเพิ่มบุญให้แก่ตัวเอง ทำได้ทุกที่ทุกเวลา โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปวัดเพียงอย่างเดียว และการทำบุญง่ายๆในข้อที่หนึ่งนั้น ก็คือการที่ตัวเรานี้ทำการดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายาย หรือผู้มีพระคุณบุพการีที่บ้านของเรา ก็คือการดูแลให้ท่านมีความสุข ก็เพราะพ่อแม่นี้ก็คือพระประจำบ้าน อย่าทำให้ท่านเดือดร้อนใจ หรือเป็นทุกข์ใจ หรือถ้าเรามีโอกาสที่จะได้ทำความดีกับท่าน ก็ควรที่จะหมั่นทำกับท่านให้บ่อยๆ ก็อาจจะพาท่านไปเที่ยวบ้าง ซื้อของมาฝากบ้าง เพียงเท่านี้ก็เป็นการทำบุญที่ดีมากๆแล้วครับ ข้อที่สองก็คือการตักบาตรตอนเช้าก่อนที่เราจะไปทำงาน การที่เราได้ตื่นเช้าขึ้นอีกสักนิด ได้รู้จักการให้มากกว่าการรับ แล้วชีวิตของเรานี้ก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นครับ ข้อที่สามก็คือการสวดมนต์เพียงแค่วันละหนึ่งบท การสร้างสมาธิด้วยการสวดมนต์ไหว้พระวันละแค่หนึ่งบท ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน เพียงแค่บทสั้นๆ กล่าวนโมตัสสะอะระหังสัมมา เพื่อบูชาและน้อมระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย ทำได้เช่นนี้ในทุกๆวัน จิตใจของเรานี้ก็จะมีความบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น หรืออาจจะเป็นเพียงแค่บทสวดมนต์ง่ายๆ อย่างการแผ่เมตตาหรืออิติปิโส แต่ถ้ามีเวลาหน่อย ก็ให้สวดพระคาถาชินบัญชรหนึ่งจบ ก็จะยิ่งเป็นการดีมากยิ่งขึ้นครับ ข้อที่สี่ก็คือการถวายน้ำเปล่าหนึ่งแก้ว หรืออาหารคาวหวาน หรือไม่ว่าจะเป็นดอกไม้พวงมาลัย ให้ทำกับพระพุทธรูปที่บ้าน เพราะพระพุทธรูปประจำบ้านของเรานี้ ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจที่ดีอย่างหนึ่งของคนในบ้าน เราก็จึงควรที่จะดูแลให้ความสำคัญอย่างดี ก็จะได้ทั้งบุญและเป็นสิริมงคลแก่บ้านของเราอีกด้วยครับ วิธีทำบุญง่ายๆในข้อที่ห้าก็คือการนั่งสมาธิอย่างน้อยห้านาที ก็ขอให้เรานั้นแบ่งเวลาเพียงแค่วันละห้านาที อยู่กับตัวเองด้วยการนั่งสมาธิเสียบ้าง เวลาเพียงเท่านี้ไม่ถือว่าเป็นการเสียเวลามาก แต่กลับเป็นการก่อให้เกิดประโยชน์แก่ตนอย่างมากมายครับ ข้อที่หก ลองไม่กินเนื้อสัตว์ดูสักหนึ่งสัปดาห์ ก็ลองที่จะไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ดูบ้าง ทั้งยังจะเป็นการได้ทั้งบุญและสุขภาพที่ดีในเวลาเดียวกันอีกด้วยครับ ข้อที่เจ็ด การพูดคุยสนทนา หรือให้คำแนะนำเรื่องธรรมะกับผู้อื่น ด้วยวิธีการของการแลกเปลี่ยนความรู้ในเรื่องธรรมะ แก่กันและกัน ก็จะช่วยทำให้เรารอบรู้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ ข้อที่แปด การทำบุญกับพระสงฆ์ที่พบระหว่างการเดินทาง ก็อย่างเช่น หากว่าเราได้พบเจอกับพระสงฆ์ที่ยืนรอรถอยู่ที่ป้ายรถเมล์ ก็อาจจะไปบอกท่านว่าเราต้องการที่จะทำบุญ เนื่องจากไม่มีเวลาที่จะไปวัด และก็ขอเสนอตัวเป็นคนขับรถไปส่งท่าน ในณจุดหมายปลายทางที่เราสามารถไปส่งได้ หรือไม่ก็ถวายเป็นปัจจัย น้ำดื่ม ผ้าไตร ผ้าจีวร ในขณะที่พบว่าท่านนั้นกำลังจะซื้ออยู่ หรือก็อาจจะมีร้านอยู่ใกล้ๆพอดี ข้อที่เก้า ถ้าเราทราบว่าใครเดือดร้อนจริงๆ ในเรื่องใดๆ ที่เราสามารถจะช่วยเหลือได้ ก็ขอให้ได้ช่วยเหลือด้วยความเต็มใจ แล้วก็จะต้องเป็นเรื่องที่ทำให้เราไม่เดือดร้อนแก่ตน ก็ให้เราทำตามกำลังความสามารถของเรา อันพอที่เราจะทำได้ และเราจะต้องไม่ลำบาก ก็อย่างเช่น การได้ช่วยคนแก่ให้ข้ามถนน ให้เงินแก่คนที่ไม่มีเงินกินข้าว หรือคนที่เขากำลังลำบาก ต้องการเงินที่จะกลับบ้านที่ต่างจังหวัด อย่างนี้เป็นต้นครับ ข้อที่สิบ การให้คำแนะนำดีๆ กับผู้ที่กำลังมีความทุกข์ และเป็นคนที่มีความทุกข์ที่เดินมาขอคำแนะนำจากเรา ก็ขอให้เรานั้นให้คำแนะนำของเรา และก็จะต้องเป็นคำแนะนำที่จะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยครับ ข้อที่สิบเอ็ด การได้ช่วยคนที่เขาเอาของมาขายกับเรา ซึ่งในตรงนี้นั้นก็ต้องขอยกเว้นในเรื่องของลอตเตอรี่ไว้นะครับ เพราะหากเป็นลอตเตอรี่นั้น เราก็มักจะหวังผลจากการที่เราได้ซื้อลอตเตอรี่ โดยการคาดหวังไว้ว่าเราก็อาจจะถูกรางวัล แต่ถ้าหากเป็นเจตนาที่เราต้องการจะช่วยเหลือจริงๆ เช่นการช่วยคนตาบอดหรือคนพิการ ที่เขากำลังขายใกล้จะหมดแล้ว อันเป็นจิตที่เราเกิดความเมตตาต้องการจะอนุเคราะห์แก่เขา ถ้าอย่างนี้นั้นก็พอที่จะทำได้อยู่ เพราะก็ต้องดูที่ตัวเจตนาของเราเป็นสำคัญครับ และที่ได้กล่าวยกเว้นในข้อนี้ไว้นั้น ก็เพราะว่าการทำบุญตรงนี้ ตัวของเรานั้นจะต้องไม่คิดที่จะหวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น เพื่อที่จะให้บุญที่เราได้ทำไปนั้น เป็นบุญที่มีความบริสุทธิ์อย่างมากที่สุดครับ ในข้อที่สิบสอง สำหรับท่านใดที่ในบ้านมีสัตว์เลี้ยง ก็ขอให้ดูแลสัตว์เลี้ยงที่บ้านเป็นอย่างดี ก็อย่างเช่นการอาบน้ำ ดูแลจานใส่อาหารให้สะอาด ดูแลในเรื่องของความสะอาดเรียบร้อยของกรงหรือที่อยู่ หมั่นพูดคุย คอยสังเกตว่าเขาชอบหรือรักอะไร ก็หาให้เขาไป เช่นชอบนอนในถุง หรือนอนกับตุ๊กตา และในโอกาสพิเศษนั้น ก็มอบของขวัญให้เขาด้วยเช่นกัน อย่าได้คิดว่าเขาเป็นเพียงแค่สัตว์เลี้ยง แล้วจะเลี้ยงอย่างทิ้งๆขว้างๆเท่านั้น ในข้อนี้นั้นก็จะทำให้เราได้ฝึกความอนุเคราะห์เมตตาแก่สัตว์โลก ก็เป็นวิธีการทำบุญง่ายๆ ที่เราสามารถทำที่บ้านได้ในทุกๆวันครับ ข้อที่สิบสาม จานชามเมื่อเราได้กินเสร็จแล้ว ก็ควรที่จะล้างในทันที หรือถ้าไม่มีเวลา อย่างน้อยที่สุดก็ควรจะล้างเอาเศษอาหารออกให้หมดก่อน เพราะหากไม่ทำเช่นนั้นแล้ว ก็อาจจะมีมด หรือแมลงตัวเล็กๆ เดินขึ้นมาบนเศษอาหาร ทำให้ในเวลาที่เราจะล้าง ก็จะต้องราดน้ำไปที่มดทั้งหมด ก็จะทำให้เป็นการฆ่าสัตว์แบบที่เราไม่ได้ตั้งใจอีกด้วยครับ และข้อที่สิบสี่ ก็คือสิ่งที่เราสามารถจะทำได้ในทุกๆเวลาทุกๆวัน ก็คือการที่เรานั้นรักษาศีลให้ครบทั้งห้าข้อ ข้อที่หนึ่งก็คือการตั้งใจงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ข้อที่สองคือการตั้งใจงดเว้นจากการลักขโมย ข้อที่สาม ก็คือการตั้งใจงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ข้อที่สี่ก็คือตั้งใจงดเว้นจากการพูดเท็จ พูดคำหยาบ คำพูดส่อเสียด เพ้อเจ้อ ข้อห้า ตั้งใจงดเว้นจากการดื่มสุรา ของมึนเมาที่ทำให้ขาดสติ และสิ่งเสพติดที่ให้โทษทั้งหมดทั้งสิ้น ข้อที่สิบห้า ก็คือการที่เรานั้นให้อภัย เมื่อมีผู้อื่นเข้ามาต่อว่า ด่าทอ ทำให้เราโกรธ เกลียด หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตาม แม้ว่าการที่เราได้ให้ทานนั้น จะให้มากถึงร้อยครั้ง ก็ยังถือว่าได้อานิสงส์น้อยกว่าการที่เราได้ให้อภัยทาน การให้อภัยทานนั้น แม้ว่าจะให้แค่เพียงครั้งเดียวก็ตาม แต่การให้อภัยทานนี้ก็คือการไม่ผูกโกรธ ไม่อาฆาตจองเวร ไม่มีความคิดที่จะพยาบาทคิดร้ายผู้อื่น แม้แต่คนที่เป็นศัตรู ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้บุญกุศลแรงกล้าและสูงมากในฝ่ายของทานอีกด้วยครับ และในข้อสุดท้ายข้อที่สิบหก สิ่งของที่เราไม่ใช้แล้วก็ให้คนอื่นไปใช้ประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า หนังสือที่เราไม่ได้ใช้แล้ว อาจจะไม่ได้มีค่าแล้วสำหรับเรา แต่ก็อาจจะมีค่าอย่างยิ่งสำหรับคนอื่น ก็ขอให้ลองแบ่งปันให้พวกเขาดูบ้าง โดยการที่เรานั้นก็อาจจะส่งไปในสถานที่ธุรกันดาร สถานที่ห่างไกลที่เขาขาดแคลนสิ่งเหล่านี้ หรือการนำไปบริจาคตามสถานที่ที่เขาเปิดรับบริจาคต่างๆ และนี่ก็เป็นทั้งหมดกับ สิบหก ข้อของวิธีการเพิ่มบุญ ของคนที่ไม่มีเวลาหรือมีเวลาน้อย ซึ่งเราท่านทั้งหลายสามารถที่จะทำบุญตามทั้ง สิบหก ข้อนี้ได้ เพียงเท่านี้เราก็ได้บุญที่ยิ่งใหญ่แล้ว เราก็จะได้ไม่มีข้ออ้างว่าไม่มีเวลาจะต้องรอไปทำความดีเพียงแค่ที่วัดเพียงอย่างเดียว ผมก็ขอสนับสนุนให้ทุกๆท่าน ได้ฝักใฝ่ขวนขวายในคุณงามความดี เพียรหมั่นสร้างทางกุศลบุญบารมีกันทุกๆคนนะครับ เชื่อว่าหากทุกท่านได้รับฟังเรื่องราวนี้ แล้วนำไปฝึกนำไปปฏิบัติตาม ไม่ข้อใดก็ข้อหนึ่ง ก็ขอรับรองได้ว่าชีวิตนี้ของท่าน จะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ และในโอกาสนี้นั้น ผมก็ขอนำเสนอในอีกหนึ่งหัวข้อ เกี่ยวกับเรื่องราวของทัศนคติในสถาบันของครอบครัว สถาบันครอบครัวนี้ก็ถือได้ว่าเป็นสถาบันหลักสถาบันแรก เป็นรากแก้วอย่างลึกที่จะผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพออกมาสู่สังคม ผมก็จึงขอนำเสนอในหัวข้อเรื่องของ ห้าความคิดผิดๆที่ทำลายครอบครัวของคุณ ท่านผู้ฟังครับ เมื่อกล่าวถึงเรื่องความสัมพันธ์ ก็แน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะมีความละเอียดอ่อน ยิ่งถ้าเป็นความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวด้วยแล้ว ก็ยิ่งต้องดูแลและประคับประคองให้ดี แต่ถึงแม้ว่าเรานั้นจะสามารถดูแลความสัมพันธ์ได้ดีแค่ไหน แน่นอนว่าก็ต้องมีบ้างที่บางความคิด ก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวต้องเกิดรอยร้าว เราก็ไปดูกันดีกว่าว่าความคิดเหล่านี้มีอะไรกันบ้าง ความคิดแรกในข้อที่หนึ่งนั้น ก็คือความคิดที่คิดว่าคนในครอบครัวนี้ก็เป็นคนกันเอง จะทำอะไรยังไงก็ได้ทั้งนั้น จึงทำให้ไม่คำนึงถึงความรู้สึกของคนในครอบครัว ซึ่งก็เข้าใจว่าก็อาจจะด้วยความเคยชิน ซึ่งก็อาจจะทำให้เรานั้นมองข้ามความสำคัญของคนที่อยู่รอบข้างตัวเรา ซึ่งการที่มีความคิดว่าคนในครอบครัวนี้เป็นคนกันเอง แล้วเราจะทำตัวไม่น่ารัก พูดจาทำร้ายจิตใจ ไม่ใส่ใจ ไม่สนใจกัน ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวนี้ ต้องเกิดความขัดแย้งได้ เราเคยลองตั้งคำถามกับตัวเองดูไหมครับว่า ทำไมในบางครั้งนั้น เราถึงได้ถนอมน้ำใจคนอื่นมากกว่าคนในครอบครัว ทั้งๆที่จริงๆแล้ว คนในครอบครัวหรือคนใกล้ตัวเรานี้ คือคนที่เรานั้นควรที่จะต้องให้ความสำคัญมากที่สุด ใส่ใจในความรู้สึก ถนอมน้ำใจกันให้ได้มากที่สุดแท้ๆ หากสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ ก็ขอให้การพูดการจาการแสดงออกต่อคนในครอบครัวนั้น ขอให้ได้ถนอมรักษาน้ำใจกันให้ได้มากที่สุดครับ ความคิดต่อมานั้น ก็คือความคิดที่ว่า เรื่องของเงินคือสิ่งที่สำคัญที่สุด สำคัญยิ่งกว่าคนในครอบครัวเสียอีก ในเรื่องนี้นั้น ผมก็ขอไม่ปฏิเสธว่า แน่นอนว่าเงินนั้น ถือว่าเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการดำเนินชีวิตของเราท่านทั้งหลาย แต่ก็เป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เช่นกัน ว่าเงินนี้ไม่ใช่คำตอบของทุกๆสิ่งในชีวิต ก็เพราะว่าเงินนั้นไม่สามารถที่จะซื้อความอบอุ่นหรือความรักระหว่างคนในครอบครัวได้ ก็เชื่อว่าคงจะมีจำนวนไม่น้อยที่ได้พากันพยายามทำงานอย่างหนัก เพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว แต่ก็กลับไม่มีเวลาที่จะได้อยู่กับลูกหรือคนที่ตนรัก ก็เพราะมีความคิดที่ว่าสามารถใช้เงินทดแทนเวลาที่หายไปได้ แต่ทว่าจริงๆแล้วนั้น เงินนี้ไม่สามารถที่จะสร้างพ่อแม่ สร้างสามีภรรยาที่ดีที่มีเวลาให้ความรักให้ความอบอุ่นแก่กันและกันได้ ก็เห็นได้มากในหลายๆครอบครัวนั้น ที่ใช้เงินทดแทนเวลาให้กับลูก โดยที่ไม่มีโอกาสและเวลาได้ใส่ใจ เข้าอกเข้าใจ ให้เวลาและให้ความสำคัญกับเขาได้จริงๆ ก็เพราะธรรมดาของคนเราทั้งหลายนี้ ก็ล้วนต้องการการเอาใจใส่จากคนที่รักด้วยกันทั้งนั้น ก็ขอให้ได้พิจารณาทบทวนกันดูให้ดีครับ ในข้อต่อมาก็คือการที่มีความคิดที่ว่า เรื่องของคนในครอบครัวนั้นไม่มีความสำคัญ แต่ทว่าจริงๆแล้ว กับเรื่องของการเอาใจใส่กัน ก็คือเรื่องที่มีความสำคัญมากๆ ในการดูแลความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวพ่อแม่และลูก ก็อย่ามองว่าปัญหาของคนในครอบครัวนี้ คือเรื่องของใครของมัน ซึ่งก็เข้าใจอยู่ว่าเป็นเรื่องที่จริงอยู่ ที่ว่าคนเรานั้นคงจะไม่สามารถแก้ปัญหาให้กับทุกคนได้ แต่ก็ไม่ควรที่จะให้คนที่เรารักต้องเผชิญหน้ากับปัญหาเพียงคนเดียว เราควรที่จะให้กำลังใจและคอยถามไถ่ถึงความเป็นไปของแต่ละคนในครอบครัว แต่เราก็ต้องรู้จักกับความพอดีพอเหมาะ ไม่ควรที่จะมากเกินไป จนดูเหมือนว่ากลายเป็นการจับผิดกันครับ ความคิดต่อมานั้นก็คือความคิดที่ว่า ตัวของเราเองนี้คือคนที่ทำเพื่อครอบครัวอยู่คนเดียว ก็ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ในเริ่มต้นที่แรกนั้น ครอบครัวนี้ก็คือสิ่งที่คนสองคนพยายามที่จะสร้างขึ้นมาให้กลายเป็นอันหนึ่งอันเดียว ที่จะต้องเปลี่ยนจากคำว่าเธอและฉันให้เป็นคำว่าเรา ซึ่งจะต้องใช้การร่วมแรงร่วมใจของคนทั้งสองคน ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่ง แต่ถ้าหากว่ามีใครคนใดคนหนึ่งกำลังเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองได้ทำนั้น เป็นการพยายามทำเพื่อครอบครัวอยู่ฝ่ายเดียว ส่วนหนึ่งนั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่าในบางทีนั้นก็อาจจะมีบ้างที่เรารู้สึกเหนื่อยมากเกินไป จนได้มองข้ามไปว่าอีกฝ่ายนั้นก็กำลังทำหน้าที่ที่มีความแตกต่างเพื่อครอบครัวอยู่เช่นเดียวกัน ดังนั้นแล้วก็จึงควรที่จะหันหน้าเข้ามาคุยกันถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ว่าเป็นเพราะอะไร จะต้องคุยกันโดยที่ห้ามใช้อารมณ์เป็นอันขาด และก็ต้องห้ามโทษอีกฝ่ายหรือโทษตนเองเด็ดขาด แต่จะต้องคุยกันด้วยเหตุและผล พร้อมทั้งช่วยกันคิดที่จะหาวิธีแก้ปัญหาเพื่อนำไปสู่ทางออก ก็เพราะว่าการที่ได้ใช้อารมณ์นั้นก็มีแต่จะทำลายความรู้สึกของกันและกันครับ มาถึงข้อสุดท้าย ในข้อนี้นั้นก็พบว่าเป็นปัญหาที่พบเห็นกันอยู่มากในหลายๆครอบครัว ซึ่งก็คือความคิดที่คิดว่าไม่จำเป็นจะต้องพูดเมื่อเวลาที่ไม่เข้าใจกัน เพราะโดยมากนั้นในเวลาที่คนสองคนเข้าใจผิดหรือเข้าใจไม่ตรงกัน หากไม่ทะเลาะก็คงจะต้องใช้ความเงียบเข้ามาควบคุมสถานการณ์ ซึ่งการเงียบก่อนนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอยู่ ก็เพราะจะทำให้แต่ละคนนั้นสงบสติอารมณ์และใจเย็นมากขึ้น แต่การที่เงียบตลอดโดยที่ไม่คุยกันเลยนั้น ก็ถือว่ามีผลเสียอยู่มากเหมือนกัน นั่นก็เพราะว่าปัญหาหรือความเข้าใจผิดนั้นก็จะไม่ถูกแก้ไข แต่กลับกลายเป็นว่าเอาปัญหานั้นไปซุกไว้ใต้พรมแทน ดังนั้นจริงๆแล้ว เมื่อคนเราไม่เข้าใจกัน ก็ควรที่จะหันหน้ามาคุยกันมากกว่าเงียบใส่กัน แต่ว่าก็ต้องเลือกใช้คำพูดที่คิดถึงใจของอีกฝ่ายให้มากๆด้วย อย่าได้ให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล และการประชดประชันไม่ใช่คำพูดที่ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นเลยสักนิดครับ ก็ขอฝากให้หลายๆครอบครัวนั้นได้นำไปพิจารณากันดู เพื่อที่จะทำให้เกิดความสุขและมั่นคงในครอบครัวของท่านเอง ก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงในช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจ นำมาให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคยในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง โลกนี้นั้นไม่มีใครเก่งไปกว่าใคร ไม่มีใครเก่งไปซะทุกอย่างทุกเรื่องทุกๆคนนั้นมีความเก่งและความสามารถที่แตกต่างกัน ท่านผู้ฟังครับ หากดูอย่างนกที่มันว่ายน้ำไม่ได้ แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นความผิดของนก ปลาที่มันบินไม่ได้ก็ใช่ว่าจะเป็นความผิดของปลา ปริญญาชีวิตนั้นคือสิ่งที่เชื่อมาตลอดว่าทุกคนนั้นก็ล้วนแล้วแต่มีดีในตัวของเราเองทั้งสิ้น ตัวของเราเองก็เช่นกันครับ แค่ต้องเลือกอยู่ให้ถูกที่และถ้าเลือกได้ ก็ขอให้โผล่มาให้ถูกจังหวะ แล้วเมื่อเราสามารถที่จะพบจุดตัดของวันและเวลา โอกาสของเราก็จะมาถึงตัวของเราเอง ถ้าเราไปตามเขา เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เดินตามเงาของเขาอยู่ใต้เงาของเขา อย่างเก่งๆเลยนั้นเราก็ทำได้แค่เท่าเขาเท่านั้น แต่ถ้าเราดูเขา คิดแล้วค่อยต่อยอดให้แตกต่าง แล้วก็ให้ฝึกฝนตัวเราเองให้เก่งขึ้น ในวันหนึ่งเราก็อาจจะแซงเขาก็ได้ สำคัญที่คิดก็คือการวางแผนและการลงมือทำ ก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาเหลือเกินที่เราทั้งหลายนี้ มักที่จะชอบเปรียบเทียบคนว่าคนไหนเก่งกว่าใคร ด้วยการเอาบททดสอบหรืออะไรสักอย่างมาให้ทั้งสองคนทำ แล้วก็ตัดสินว่าใครที่เก่งกว่าใคร แต่ทว่าในความเป็นจริงแล้วนั้นบนโลกใบนี้มันไม่มีใครที่เก่งกว่าใครหรอกครับ มนุษย์เราทุกคนนี้ต่างคนก็ต่างมีความสามารถที่แตกต่างกันไป จะให้เอามาเปรียบเทียบกันทั้งหมดนั้นบางทีมันก็เป็นไปไม่ได้ ก็อย่างเช่นจะให้หมอลองไปซ่อมรถยนต์ก็อาจจะทำไม่ได้หรือไม่เก่งเท่ากับช่างซ่อมเฉพาะทาง จะให้ช่างซ่อมรถไปรักษาคนไข้ก็คงจะทำไม่ได้ หรืออาจจะทำได้แค่รู้จักการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเท่านั้น ก็ตามนั้นแหละครับซึ่งเราก็มักจะเอาบางสิ่งบางอย่างมาทดสอบและก็บอกว่าคนไหนเก่งกว่าคนไหน แต่ทว่าในความเป็นจริงแล้วคนเราทุกคนนี้ก็มีความเก่งอยู่ในตัว แต่เพราะมีความเก่งที่มีความแตกต่างกันเก่งกันคนละด้านก็จึงไม่ควรที่จะบอกว่าใครนั้นเก่งกว่าใครแต่ควรที่จะพูดว่าแต่ละคนนั้นถนัดไม่เหมือนกันเสียมากกว่า นกที่มันว่ายน้ำไม่เป็น ปลาที่ไม่สามารถบินบนฟ้าได้ มันก็ไม่ใช่ความผิดของทั้งนกและปลา เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นก็มีเพียงแค่ว่า จะต้องรู้ตัวว่าเรานี้เป็นใครหรือเป็นอะไร ปลาไม่ผิดที่บินไม่ได้แล้วนกผิดตรงไหนกันที่ว่ายน้ำไม่เก่ง สิ่งที่เราทำได้นั้นคนอื่นก็อาจจะทำไม่เป็น เราเก่งในแบบของตัวเราเองได้โดยไม่ต้องเอาจุดเด่นของใครมาบั่นทอนกำลังใจของเราและทำให้เราไม่มั่นใจในตัวเอง และแน่นอนว่าปลานั้นมันว่ายน้ำเก่งมาก แต่หากว่าเราตัดสินความเก่งของมันโดยให้มันปีนต้นไม้ มันก็จะจากไปพร้อมกับความเชื่อที่ว่าทั้งชีวิตนี้มันก็จะคิดว่ามันโง่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ ได้เคยกล่าวไว้ว่า ในชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน คนส่วนใหญ่นั้นใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อพยายามจะทำเหมือนปลาที่จะปีนต้นไม้ให้ได้ทั้งๆที่มันเป็นปลาซึ่งไอน์สไตน์นั้นพยายามที่จะสื่อความหมายว่า คนเรานี้พยายามจะทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบตัวเองไม่ถนัด เพียงเพราะว่ากระแสสังคมหรือคนรอบข้างเท่านั้น และเมื่อเขาได้ทำไม่สำเร็จก็จะเกิดความท้อแท้เสียใจและสิ้นหวังในที่สุดโดยที่เขาได้ละเลยต่อความสามารถ และความเก่งที่เป็นจุดเด่นในตัวของเขาเอง ฉะนั้นแล้วทุกๆคนบนโลกใบนี้จึงไม่มีใครที่เก่งกว่าใครหรือด้อยกว่าใครดังนั้นแล้วเมื่อเราท่านทั้งหลายมีทักษะความสามารถในด้านใดก็ไม่ควรที่จะนำจุดเด่นหรือความสามารถนั้นไปยกตนข่มท่านหรืออวดอ้างว่าดีเด่นเก่งกว่าใครเขา ก็ขอฝากให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันดูครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้นำไปประยุกต์ปรับใช้ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อทั้งตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังนั้นรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ขอบพระคุณครับ